นี่ไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดคือพิซซ่าจากบรอกโคลีครับตั้มก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าบรอกโคลีมันสามารถเอาไปทำเป็นพิซซ่าได้ด้วยขั้นตอนก็ไม่ได้ยากเลยครับทุกคนเอาบรอกโคลีล้างแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆครับแล้วเอาไปปั่นให้ละเอียดก็ตอกไข่ลงไป4ฟองไข่เบอร์ใหญ่หน่อย3ฟองก็ได้นะแล้วเราก็เริ่มปรุงได้เลยครับปรุงด้วยผงปาปริก้าแล้วก็พริกไทยครับขอตัดด้วยเกลืออีกนิดหน่อยปรุงที่จะใช้ปรุงก็มีแค่นี้เองครับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดการคนทุกอย่างให้เข้ากันครับคนให้เข้ากันให้ทั่วถึงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะติดกันเป็นก้อนเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่ชีสลงไปผสมได้เลยครับที่ตั้มเลือกใช้จะเป็นมอสซาเรลล่าชีสนะครับคนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเตรียมหม้อทอดไร้น้ำมันให้ใส่น้ำรองลงไปนิดนึงแล้วเราก็จัดการตักพิซซ่าบรอกโคลีใส่ลงไปในถ้วยฟอยล์ครับลืมใส่น้ำมันรองลงไปนิดนึงนะครับฝาหม้อทอดไร้น้ำมันและตั้งไฟไปที่120
แต่มัน เฮ้ย และ แค่ มาสด เสร็จ และ ถ้าไข่ เสร็จ ตามจะ แล้วก็ เครื่องปรุง คน พอ คน ชีส พอ ครับ แล้ว อย่าลืม ปิด
องศา 30 นาที
แค่นี้
เราก็จะได้พิซซ่าบรอกโคลีแล้วครับมันจะเป็นพิซซ่าได้ยังไงถ้าเรายังไม่ได้ทาซอสพิซซ่าเดี๋ยวนี้เขามีซอสพิซซ่าสำเร็จรูปแล้วนะครับไม่ต้องทำเองนี่ไปซื้อมาทาได้เลยทาซอสพิซซ่าทั่วเรียบร้อยแล้วจัดการโปะชีสลงไปบนด้านหน้าอีกหนึ่งรอบครับยิ่งใส่เยอะเนี่ยยิ่งยืดยิ่งอร่อยก็เอาไปใส่หม้อทอดและน้ำมันอีกหนึ่งรอบใช้ไฟที่150
แต่มัน เดี๋ยวนี้ พอ ยิ่ง แล้วเรา ครับ
องศาประมาณ 15 นาทีครับใครอยากได้ชีสที่มันยืดๆเกรียมๆหน่อยก็สามารถใช้ไฟแรงขึ้นได้นะครับทุกคนนี่เองครับเราก็จะได้บรอกโคลีพิซซ่าแล้วครับทุกคนดูน่ากินมากชิมกันดีกว่าครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงพอชิมเข้าไปคำแรกนะครับไม่ได้กลิ่นของบรอกโคลีเลยครับทุกคนเจ้าบรอกโคลีไปรวมกับไข่ไก่เนี่ยตั้มรู้สึกว่ากินรวมกันแล้วเหมือนหมูบดแล้วก็ได้กลิ่นของซอสพิซซ่าคืออร่อยมากคิดว่าเวลากินรวมกันนะมันจะอร่อยขนาดนี้นะครับเมนูนี้น่าทำให้เด็กๆทานมากเลยใครที่มีบรอกโคลีอยู่ที่บ้านนะเอาออกจากตู้เย็นแล้วไปปั่นทำได้เลยลองความอร่อยเลยครับทุกคน
หรือ แค่นี้ ไป บ้าง พอคน เลยอ่ะ ไม่ เม ครับ รีบ รับ